เฮ้ย สวัสดีเด็กๆ วันนี้พี่แม็กมาพร้อมกับตะกร้าใบใหญ่นะ นี่ออกทุ่งนามาเลย ดูสิ เดี๋ยวพี่แม็กจะพาเก็บของเล่นใส่ตะกร้าใบนี้นะ ดูซิว่า ทุ่งนาป่าข้าวพวกเนี้ยในเนี้ยจะมีของเล่นไหมนะ ว่าแล้วก็ไปเลยไปหาดูกันเลย มีของเล่นไหมดูสิ โอ้โอ้นู่นไงแวบๆใช่ไหมน่ะ ใช่ไหม นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้น ไหนเข้าไปดูสิ โอ้ ใช่จริงๆด้วย โอ้โหดูสิ ว้าว ของเล่นเยอะแยะเลย รถของเล่นเยอะแยะเลย นี่ สีสันสวยงาม ว้าว ของเล่นเยอะเลยนี่ ตรงนี้ก็มี ว้าว โอ้ รถของเล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาเก็บกันดีกว่า ไหนดูสิคันแรกเป็นอะไร โอ้ อันนี้เป็นรถบิ๊กฟุตนะเด็กๆ นี่เคยเห็นไหมรถบิ๊กฟุต ว้าว สวยสวยสวย ล้างความทำความสะอาดก่อน นี่ เก็บไว้ เก็บไว้ อ่ะ คันต่อไป ดูสิ โอ้ คันเล็กกระจิ๋วหลิวเลย อันนี้เป็นรถโฟล์คลิฟต์นะเด็กๆ นี่เขาเอาไว้ยกของนะ ยกของขึ้นที่สูงๆก็ได้นี่คันเล็กๆ จิ๋วแต่แจ๋ว นี่คันต่อไป โอ้ อันนี้เป็นรถดับเพลิงนะเด็กๆ เห็นไหม มีที่ฉีดน้ำ มีสายน้ำ มีที่ฉีดน้ำข้างบนด้วย เก็บไว้ ต่อไป โอ้ เยอะเลย คันไหนก่อน คันไหนก่อน โอ้ นี่ไง โอ้ นี่เป็นรถเต่า นี่รถเต่าลายคิตตี้เด็กๆ ดูสิ สวย นี่สีสันสวยงามเลยทีเดียว อันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้เป็นรถไถพ่วงนะเด็กๆ นี่ พ่วงเอาไว้ขนหญ้าในฟาร์มนะ ขนหญ้าขนฟางนะ ต่อไป อันนี้เป็นรถไถพ่วงนะ รถไถพ่วงลากไม้ซุง ดูสิ ว้าว เก็บเก็บเก็บ ต่อไป โอ้ อันนี้รถโม่ปูนเด็กๆ ดูสิ โอ้ สีสวยเลยคันนี้ ดูสิ สีส้มกับสีเขียว ว้าว ใส่ตะกร้าไปเลย ไหน ต่อไปอะไร อ๋อ อันนี้เป็นรถน้ำมันนะเด็กๆ รถขนน้ำมันเข้าปั๊มน้ำมันนะ มาส่งที่ปั๊มเอาไว้เติมรถยนต์นะ นี่เห็นไหม มีถังน้ำมัน มีฝาน้ำมันด้านบนด้วย อ่ะ อันนี้อ๋ออันนี้เป็นรถตักดินนะเด็กๆ เป็นรถตักดินล้อยางนะ เป็นรถตักดิน นี่ ข้างหน้ามันจะยกได้ มีบุ้งกี๋ใหญ่ๆ ไว้ตักดินขึ้นรถ อันนี้ก็เหมือนกันนะเด็กๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถตักดินล้อยางเหมือนกัน นี่ มีรูปทรงแตกต่างกันไปนะ น่ารักดีของเล่นเนี่ย นี่รถของเล่นพวกนี้ เก็บไว้ก่อน ต่อไป โอ้ อันนี้เป็นรถบดถนนนี่ ดูหางมันสิ เหมือนหางแมงป่องเลย <laughs> เป็นรถบดถนนของเล่นนะเด็กๆ นะ นี่ โอ้ ต่อไป โอ้ อันนี้เป็นรถดำเด็กๆ นี่ เป็นรถดำ โอ้ นี่กระบะท้ายมันจะยกได้ เขาเอาไว้ขนดินนะเด็กๆ นี่ ไว้ขนดินไปถมถนนถมที่นะ เก็บ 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 โอ้ ได้เยอะเลยเนี่ย ไหน มีอีกไหม โอ้ นี่ อันนี้เป็นรถขนขยะนะเด็กๆ นี่ เขาจะเอากระบะลงมางี้ เอาขยะใส่แล้วก็ยกไปอย่างนี้ นี่ แล้วก็ขนขยะไปทิ้งนะเด็กๆ นะ อันนี้ เก็บไว้ เก็บไว้ โอ้ มีอีกไหม ไหน หมดหรือยัง ดูสิ อุ้ย มีนี่คัน มีนี่อีกคัน อ๋อ อันนี้เป็นรถไถพ่วงนะเด็กๆ นี่รถไถพ่วงถังน้ำไว้ขนน้ำนะ เขาใช้ขนน้ำเข้าฟาร์มไปให้สัตว์เลี้ยงนะเด็กๆ โอ้ ดูสิ โอ้ ได้เยอะเลย เกือบเต็มตะกร้าเลย ว้าว แต่มันมีขี้โคลนนะเด็กๆ เดี๋ยวไปล้างกันดีกว่าเนาะ ไปล้างที่ไหนดี นี่มีน้ำคลองใกล้ๆ นี้ด้วย เดี๋ยวไปล้างน้ำคลองดีกว่า ไป ไป ทางไหน ทางไหน ต้องอ้อมไปทางโน้น นี่ ต้องลงทางนี้ นี่ ล้างแบบนี้เลย ล้างทีละคันมันช้า เอาอย่างนี้เลย <laughs> โอ้ เรียบร้อย นี่ ว้าว ไหน ไปดูสิ ได้เยอะแค่ไหน ได้เยอะแค่ไหน ลองเทดูก่อน โอ้ โอ้ เยอะเลยเด็กๆ ดูสิ โอ้ ว้าว เดี๋ยวคราวนี้จะต้องเอาผ้าเช็ดให้สะอาดเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่แม็กขอตัวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะเอารถพวกเนี้ยไปเช็ดให้สะอาด ทำความสะอาดให้มันแห้งเนาะ เดี๋ยวมันพังซะก่อน มันเปียกน้ำนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย และอย่าลืมกดติดตามช่องพี่แม็กด้วยนะ และอย่าลืมเป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่และตั้งใจเรียนนะเด็กๆ นะ บ๊ายบาย